沧海笑，滔滔两岸潮。浮沉随浪几今朝。
สวัสดีพี่น้องคนน่ารักทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเรื่องราวของนางเอกนะวัย เจ็ดสิบ ปี วันนี้ช่อง Vammy Enews นะคะมันก็มาด้วยเสียงที่แบบว่าไม่ค่อยโอเค เนื่องจากว่าเพิ่งหายไม่สบาย แต่อยากที่จะเล่าเรื่องนี้มากๆ เราก็มาสวนกระแสสังคมมานิดหนึ่ง เรื่องราวของหน้าบันเทิงไทยแล้วก็บันเทิงเอเชียเนี่ยเต็มไปด้วยคิมซูฮยอน คิมซูฮยอน คิมซูฮยอน วันนี้ค่ะเราจะไปดูเรื่องราวของชีวิตซุปเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้าคนหนึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนั้นชื่นชอบเธอมากๆ เธอก็คือหลินชิงเสีย เธอเป็นตำนานจริงๆนะคะ และเธอสวยมากๆ วันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ด้วยนะคะ เราไปดูชีวิตดาวค้างฟ้าวัย เจ็ดสิบ ปีกัน ตำนานตงฟางปุ๊ป้าย นางพญาผมขาว เธอสวยแล้วก็รวยอย่างที่สุด อย่างที่พ้องเห็นไปนะคะว่าเป็นนักแสดงหญิงจีนที่แบบสวยมากจริงๆ สวยในยุคที่มันยังไม่มีการศัลยกรรม ไม่มีการฉีดฟิลเลอร์ ไม่มีการที่แบบว่าต้องพึ่งมีดหมอ เธอสวยแบบธรรมชาติจริงๆ วันนี้เราเปิดชีวิตของเธอกันนะสำหรับดาวค้างฟ้าวัย เจ็ดสิบ ปีค่ะ สาวงามที่ในรอบแบบร้อยปี ห้าสิบ ปีเนี่ยจะมีสักคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ ที่สวยแบบจากท้องพ่อท้องแม่จริงๆ เธอคือตำนานตงฟางปุ๊ป้ายนะนางพญาผมขาว จากภาพยนตร์นะคะ เรื่องเดชคัมภีร์เทวดา หลินชิงเสียนะคะ เธอเป็นเรียกว่าไอคอนความงาม สัญลักษณ์ของความงามแห่งเอเชียในยุคปี แปดสิบ ถึง เก้าสิบ คือ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ นั่นเอง ในยุคนั้นก็จะมีแบบสาวงามเยอะแยะมากมาย ว่าจะเป็นจางหมันอี้นะคะ กวนจือหลิน หลี่เจียซิน อะไรประมาณนี้ คือทั้งหมดเนี่ยได้รับฉายาว่าสี่เทพธิดา พวกเธอมีรูปลักษณ์ที่อ่อนหวานสวยงาม ดวงตาโตจมูกโด่ง ผิวขาวเนียน บางคนเข้าสู่วงการภาพยนตร์นะคะ แล้วก็วงการทีวี วงการจอแก้วเนี่ยโดยการประกวดนางงาม แต่ว่าหลินชิงเสียนั้น เธอก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยบังเอิญเมื่อถูกค้นพบที่ไทเปนะคะ ไต้หวันนั่นเอง และอาชีพนักแสดงเธอนั้นก็มีจุดสูงสุดนะคะ อยู่สองช่วงด้วยกัน ก็คือช่วงหนังรักในยุค เจ็ดสิบ คือเราก็เกิดไม่ทันนะคะ ยุคนั้น และก็หนังแนวกำลังภายในฮ่องกงในยุค เก้าสิบ หลินชิงเสียได้รับการยกย่องนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ Amazing มากมหัศจรรย์มาก สำหรับวงการบันเทิงจีน ทั้งฝีมือแล้วก็ความงาม ผู้กำกับชื่อดังของเอเชียนะคะ อย่างฉีเคอร์ค่ะ ก็บอกว่าในรอบ ห้าสิบ ปีเนี่ยจะมีผู้หญิงที่สวยแบบนี้เนี่ยสักคนหนึ่ง แล้วก็โจซิงฉือนะคะ ที่เคยกล่าวชื่นชมเธอบอกว่าสวยจับใจจริงๆ ใครเห็นเนี่ยก็ต้องหลงรัก และผลงานที่เป็นภาพจำของหลายคนก็คือบทตงฟางปูป้าย จากภาพยนตร์เรื่องเดชคัมภีร์เทวดา ที่ออกฉายในช่วงปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งพระเอกก็คือหลี่เหลียงเจีย นอกจากนั้นค่ะยังมีนางพญาผมขาวในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วย พูดถึงเรื่องราวความรักแล้วก็การเริ่มต้นในวงการบันเทิงของเธอแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องราวความรักที่สุดอลังการของเธอกับมหาเศรษฐีบ้าง การแต่งงานของหลินชิงเสียนะคะกับมหาเศรษฐีชื่อว่าฮิงลีหยวน เคยเป็นที่พูดถึงกันแบบอย่างมากๆในฮ่องกง เพราะว่าความรวดเร็วในการตัดสินใจแต่งงานหลังจากคบกันได้เพียงแค่ หก เดือนเท่านั้น และทั้งสองคนนั้นก็มีบุคลิกแบบรูปร่างลักษณะที่มันต่างกันมากๆ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่ของพวกเขา หลังแต่งงานค่ะหลินชิงเสียนะก็เปลี่ยนจากดาราไปเป็นแบบเศรษฐินี เธอใช้ชีวิตที่แบบหรูหราไฮโซมากๆ และครอบครองทั้งอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์หรูๆนะคะ และเธอก็มักจะปรากฏตัวในชุดแบรนด์เนมที่หรูมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Dior Chanel นะคะ Hermes ตามรายงานของ Forbes ค่ะในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ฮิงหลี่หยวน เขามีทรัพย์สินราวๆนะคะ สองพัน ล้านดอลลาร์อัพประมาณนี้ คือติดอันดับที่หนึ่งใน ห้าสิบ คนที่ร่ำรวยที่สุดในฮ่องกง แล้วเขาก็รักภรรยามากๆ เขามักจะมอบของขวัญที่เป็นแบบสิ่งของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ย เครื่องประดับและงานศิลปะที่ล้ำค่าให้กับเธออยู่เสมอเลย ปัจจุบันนะหลินชิงเสียนั้นอาศัยอยู่ในคฤหาสน์มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือราวๆประมาณ สามพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท แล้วก็มีพื้นที่ประมาณ ห้าพัน ตารางเมตร ถูกออกแบบให้เป็นแบบรีสอร์ทส่วนตัว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่แบบสุดหรูมากๆ ทั้งสระว่ายน้ำสนามเทนนิสค่ะโรงภาพยนตร์ห้องสมุด แกลเลอรี่ แล้วก็ฟาร์มผักออร์แกนิก ส่วนชีวิตในวงการแล้วก็เรื่องราวแบบหลังม่าน ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ แม้ว่าเธอจะไม่ปรากฏตัวในที่สาธารณะแบบบ่อยนัก แต่ว่าหลินชิงเสียก็ยังถือว่าเป็นดาวค้างฟ้าผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิง รายงานข่าวก็ระบุนะคะว่าเธอเนี่ยเคยรับรายการเรียลิตี้โดยได้ค่าตัวนะคะในระดับที่แบบ special แบบพิเศษ คาดว่าแบบไม่ต่ำกว่า สอง ล้านหยวน สอง ล้านหยวนก็น่าจะประมาณเกือบ สิบ ล้านบาทต่อตอน ในช่วงปี สองพันสิบสี่ จากปักกิ่งเซเทไลท์ คือปักกิ่งเซเทไลท์เนี่ยเคยยื่นข้อเสนอให้เธอนะรับบทนำในภาพยนตร์ โดยเสนอค่าตัวเนี่ย ห้า ล้านหยวน แต่ว่าเธอก็ปฏิเสธ มาดูเรื่องราวชีวิตคู่ของเธอที่แบบมีความสั่นคลอนนะคะการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเธอ คือดูเหมือนว่าชีวิตการแต่งงานของหลินชิงเสียเนี่ยจะสมบูรณ์แบบ แต่มีข่าวลือว่ามีปัญหาแบบมาเนิ่นนานนะคะ โดยเฉพาะข่าวลือเรื่องสามีเนี่ยนอกใจเธอ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสอง สาเหตุเนี่ยเชื่อว่าเขาต้องการจะมีลูกชาย แต่หลินชิงเสียเนี่ยเธอมีเพียงลูกสาว เขาจึงถูกลือนะคะว่ามีภรรยาแบบลับๆ คือมีเมียน้อยนั่นเองนะคะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ แล้วก็มีลูกชายกับผู้หญิงคนนั้นด้วย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แบบมันย่ำแย่ และหลินชิงเสียถึงขั้นแบบเป็นโรคซึมเศร้า จนเธอต้องพบจิตแพทย์ ในท้ายที่สุดนะฮะนักแสดงหญิงระดับตำนานก็ตัดสินใจที่จะหย่า เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเอง หลังจากดำเนินการเรื่องเอกสารและขั้นตอนต่างๆในเสร็จสิ้น เธอได้รับเงินค่าชดเชยนะมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ฮ่องกง ก็คือประมาณ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท ใช้ไปประมาณสัก สองร้อย ชาติยังไม่หมดนะพี่น้อง เยอะมากๆ ก็คือได้จากอดีตสามีของเธอที่เป็นมหาเศรษฐีนั่นเอง ผลงานซีรีส์แล้วก็ผลงานภาพยนตร์รวมกันนะมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่องเลย เยอะมากๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวของนางเอกนะคะ จากเดชคัมภีร์เทวดา บทบาทตงฟางปุ๊ป้ายนะคะ แล้วก็นางพญาผมขาว แล้วก็อีกหลายๆเรื่องด้วยกัน เธอมีความงามที่เป็นธรรมชาติมากๆ เป็นสัญลักษณ์ความงามของเอเชียในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ปัจจุบันนี้เธอก็หย่าแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ภาพยนตร์ของเธอนะคะ ถือว่าเป็นอมตะอยู่ในใจผู้คนตลอดกาล บทบาทตงฟางปุ๊ป้าย จากภาพยนตร์เรื่องเดชคัมภีร์เทวดา นอกเหนือจากนั้นยังมีนางพญาผมขาว แล้วก็อีกหลายๆเรื่องด้วยกัน ขอทุกคนที่ติดตามรับชมช่อง Vammy Enews นะคะ มีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ
沧海笑，滔滔两岸潮。浮沉随浪几今朝。苍天笑，纷纷世上潮。谁负谁胜诸天知晓。沧海笑，滔滔两岸潮。浮沉随浪。